เจ๊เพ็ญ จักรภพเพ็ญแข ลูกหม้อ ปากหม้อก้นหม้อหูหม้อฝาหม้อหน้าหม้อครบทุกอย่างที่เป็นลูกหม้อของตระกูลชินวัตร ได้โพสต์เฟซบุ๊กจักรภพเพ็ญแข บอกว่าท่านนายกทักษิณจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอะไรจะเป็นไปก็ต้องเป็น พี่เป็นพ่อเขาอ่ะ พี่เป็นเมียเขาอ่ะ พี่เป็นลูกเขาอ่ะ ลูกเขายังเอามาปู้ยี่ปู้ยำในตำแหน่งนายกซะจนแบบ ไม่มีแผ่นดินจะอยู่แล้วเนี่ย ผู้คนชิงชังรังเกียจเห็นความโง่เขลาเบาปัญญา เขาเป็นคนอำมหิต พี่เอกพี่จักรภพเจ๊เพ็ญสุดแท้แต่ใครจะเรียกว่าอะไร เขาเป็นคนอำมหิตเขาอาจจะมีพระคุณกับพี่ แต่เมื่อวิเคราะห์พี่ต้องวิเคราะห์ในภาพรวมของแผ่นดิน คนคนนี้โกงชาติโกงแผ่นดินครับพี่ มันโกงมันโกงมันโกง มันจึงต้องติดคุกไงพี่ คดีที่นำมาสู่การติดคุกของมันคือการโกงโกงโกง คุณกล้ายืนยันข้อเท็จจริงนี้ไหมล่ะคุณจักรภพ คุณเอาแต่แบกจนเกียรติยศศักดิ์ศรีความน่าเชื่อถือของคุณพังพินาศ คุณไม่ใช่คนโง่คุณไม่ใช่คนไร้การศึกษาคุณเคยเป็นคนที่สังคมชื่นชมเป็นสื่อมวลชนที่เก่งเป็นนักวิเคราะห์ที่แหลมคม แต่เวลานี้ คุณสมบัติเหล่านั้นสูญสลายหายเกลี้ยง มีสักคำหนึ่งไหมที่พี่กล้าพูดว่าทักษิณโกง ไม่โกงมันจะมีคดีเหรอ ไม่โกงมันจะถูกพิพากษาติดคุกเหรอพี่ไปดูคดีที่มันถูกพิพากษาจำคุกสิคดีอะไรพี่คดีโกงไงโกงไงโกงไง และมันก็รับสารภาพ และมันก็กราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษมันบอกมันสำนึกผิด พี่จักรภพพี่ไม่กล้าพูดเรื่องพวกนี้เลยเหรอ ว่ามูลเหตุทั้งหมดเกิดจากความโกงทรยศคดโกงแผ่นดินของมัน มันโกงพี่มันโกง ท่านนายกทักษิณจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติมันโกงพี่มันโกงเงินประเทศชาติไปเป็นเงินของมันโคตรญาติของมันมันโกงแม้กระทั่งตำแหน่งต่างๆในการเลื่อนพรรคพวกมัน มันโกงพี่ต้องกล้าพูดว่ามันโกงพี่หยุดพูดว่ามันทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติใช่บางอย่างมันอาจจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติแต่สิ่งที่มันโกงชาติพี่ก็ต้องกล้าพูดว่ามันโกงมันโกงและมันโกง ดังนั้นการที่พี่ออกมาอวยว่าท่านนายกทักษิณจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอะไรจะเป็นไปก็ต้องเป็นไม่จริงพี่ มันโกงแล้วหนีน้องสาวมันโกงแล้วหนี ลูกมัน ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง พรรคมันก็เอาแต่อวยเหมือนที่พี่อวยนี่แหละกลบเกลื่อนความจริงเอาความเท็จขึ้นมาบดบังไม่เคารพสติปัญญาประชาชน วันนี้คนอย่างจักรภพเพ็ญแขกลายเป็นคนดาดดื่นแบบบริวารทักษิณที่มี ความรู้ดีๆที่พี่เคยมีหมดพังหมดชิบหายหมด พี่ไปเทียบเท่ากับอดิศรเพียงเกตไปเทียบเท่ากับไอ้พวกนั้นหมดแล้ว นี่คือการทำลายตัวเองของคุณคุณจักรภพเพ็ญแขนะฮะ